ในวินาทีแบบนั้นในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองประตู กล่าวกันว่าคนทั้งสนามจะจ้องมองไปที่คนคนเดียวเท่านั้นครับการดีใจอันสุดเหวี่ยงและสุดแสนจะบ้าคลั่งการสะใจที่เราเห็นมันจนชินตา แต่ว่าในนัดชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนัดแรกหนึ่งในประตูที่เกิดขึ้นมันถูกฉลองด้วยการวิ่งไปสวมกอดใครบางคน และมันไม่ใช่การฉลองเพื่อความสะใจหรือว่าชัยชนะ แต่มันคือการส่งมอบกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆด้วยซ้ำ ชนาธิปและผู้เล่นทีมชาติไทยต่างพากันวิ่งไปหาคนคนเดียว ช่วงเวลานั้นสกอร์และรูปเกมของทีมชาติไทยกินขาดแล้วครับมันคือการเฝ้ารอการประกาศชัยชนะแบบเอาคลาสสกอร์ที่ทีมนำห่างออกไปนักเตะทีมชาติไทยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเซียวลักยังยืนเฝ้าเสาประตูด้วยความยอดเยี่ยมตรงนั้นและไร้ซึ่งความผิดพลาดใดๆ ทีมนำอยู่3-0ทีมชาติไทยปิดเกมไปแล้วแต่ภาพที่คนทั้งอาเซียนเห็นคือผู้รักษาประตูตัวสำรองกำลังวอร์มเพื่อรอลงสนามและไปเล่น ถ้าคนไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังคงหาเหตุผลไม่ได้เลยครับ หรือทีมชาติไทยไม่ให้เกียรติคู่แข่งหรือการเปลี่ยนตัวครั้งนี้มันเป็นแท็กติกอะไรกันแน่ กวินธรรมสัจจานันท์จะลงมาเพื่ออะไร และมาโน่โพกิ้งจะส่งเขาลงสนามเพราะอะไรกันแน่ แต่สุดท้ายคำตอบมันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ เพื่อตอบแทนหัวใจของคนที่ยืนหยัดเพื่อทีมชาติไทย ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศไม่กี่ชั่วโมงข่าวร้ายที่ราวกับเอามีดกรีดลงหัวใจผู้รักษาประตูทีมชาติมันเกิดขึ้น คุณพ่อของตองกวินเสียชีวิต หัวใจของเขาแตกสลายในขณะที่ทีมกำลังจะลงเล่นนัดชิง และทุกคนคงเข้าใจได้ครับถ้าตองจะถอนตัวและกลับบ้าน แต่เขาเลือกที่จะอยู่เพื่อทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศ และเรื่องราวอันสุดแสนสวยงามมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในห้องแต่งตัวทั้งทีมบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าอยากให้กวินลงไปบินในนัดนี้ และสุดท้ายท่ามกลางคราบน้ำตาและกำลังใจมากมายจากเพื่อนร่วมทีม นาทีที่ 74 ของเกมนัดชิงชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยเปลี่ยนกวินธรรมสัจจานันท์ลงไปในสนาม มันเป็นความรู้สึกที่แม้แต่มาโน่โพกิ้งผู้จัดการทีมยังพูดถึงทั้งน้ำตาเลยครับ โดยมาโน่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ว่า ผมอยากอธิบายว่าเราไม่ได้ไม่เคารพอินโดนีเซียนะ แต่การเปลี่ยนผู้รักษาประตูมันเป็นเพราะว่าพ่อของกวินเพิ่งเสียชีวิตไปช่วงบ่ายวันนี้ และเราอยากตอบแทนความทุ่มเทของเขา ด้วยการสร้างช่วงเวลาดีๆให้กับกวินให้เขาได้ลงสนามเพื่อคุณพ่อของเขา มาโน่โพกิ้งกล่าวทั้งน้ำตาครับ และมันเป็นบทสัมภาษณ์ที่ทำให้เรารู้ว่านี่แหละมันคือทีมชาติไทยจริงๆมันคือทีมที่เต็มไปด้วยกำลังใจความผูกพันภาพชนาธิปวิ่งไปสวมกอดนักเตะทีมชาติหลายต่อหลายคนวิ่งไปหาเขาในวินาทีนั้น มันตอบเราทุกอย่างครับว่าวินาทีเหล่านั้นมันทรงคุณค่าเพียงใดภาพการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลใดๆ นอกจากเหตุผลด้านหัวใจเท่านั้นมันยิ่งตอกย้ำว่าทีมชาติของเราเป็นหนึ่งเดียวกันขนาดไหน นี่คือความสวยงามอย่างแท้จริง ความสวยงามของช้างศึก ความสวยงามของทีมชาติไทย โดยกวินธรรมสัจจานันท์กล่าวถึงทุกคนเอาไว้แบบนี้ครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องการกำลังใจ ขอบคุณที่ให้กำลังใจผม ให้ครอบครัว และให้ทีมชาติไทย เหลืออีกหนึ่งนัด ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กวินธรรมสัจจานันท์กล่าวหลังจบเกม พวกเราขอเป็นกำลังใจให้นาย ตองกวินธรรมสัจจานันท์ ทั้งหมดนี้เพื่อนายจริงๆ